ครับขณะนี้ก็ เป็นการอัญเชิญพวงมาลัยนะครับในรอบแรกนะครับผม
ขึ้นไปถวายอัญเชิญพวงมาลัยไปถวายยอดพระธาตุพนมนะเจ้าค่ะ
ทุกท่านก็น้อม
สายบุญอนุโมทนาด้วยเลยนะคะ
อนุโมทนาแล้วก็เป็นเสียงสาธุนะครับผม
สาธุ สาธุ สา
สาธุ
ธุ
สาธ
สา ธุ
ุ นะครับ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะครับแต่ว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนผู้เป็นข้าโอกาสพระธาตุพนม ก็อยู่สู้ฝนนะครับทุกท่านนะฮะ ไม่มีท่าทีว่าจะ ย้อท้อถอยนะครับผมวันนี้ก็เป็นความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของข้าโอกาสพระธาตุพนมทุกท่านที่มีต่อองค์พระธาตุพนมมานานนับพันปีนะฮะ
เวลายุ่ยซุ่มเย็นๆในสิเด้ออย่าห่อนอย่าห่อนเด้อปู่พระธาตุพนมเอ้ย
ดังที่ท่านอาจารย์หมงอภัยโสนะครับได้ กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะครับ วันนี้นะครับนอกจากจะมีพิธีอัญเชิญ
เฮงๆมานๆงานก็ให้ไหลมาเฮมาคือจังซี่เด้อ
คือยอดทองคำแล้วในช่วงท้ายนะครับเราจะมีพิธีอัญเชิญ
คิดบาทเดียวเบิดทุกคนเลยเนาะ
รูปเหมือนมเหสักนะครับมเหสักใหญ่ของ พระธาตุพนมผู้ที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาพระธาตุพนมและข้าโอกาสทั้งหลายนะครับตามตำนานโบราณเขาเชื่อว่า มีมเหสักสามตนที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะหนึ่งก็คือ
สาธุ สาธุปู่มเหสาเอ้ยดูแลปกปักรักษาลูกเต่าเด้อครอบครัวข้าพเจ้านายกิดาภาการเกษมนายปองพลการเกษม
เจ้าเมืองทั้งสามนะครับก็จะมีเจ้าวงกลางเจ้าแสนเมืองแล้วก็เจ้าโตกว้างนะครับสามมเหสักใหญ่ซึ่ง
นายคุณสวัสดิ์การเกษม นาย คุณแม่ราชคุณราชโยธินพ่อบิภาการเกษมกัลยาณมิตรของข้าพเจ้าทุกๆคนนะพระเจ้าค่ะสาธ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการ หล่อ รูปเหมือนนะฮะ
ุ
ซึ่งจะมีพิธีอัญเชิญเข้าสู่หอนะครับอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมจะเป็นหอเล็กๆนะถ้าเรามองไปจะอยู่ที่ขวามือนะครับผม
งานเขาก็มีหล่มเลย